ความสำเร็จแค่คำเดียว แต่ทำไมยากจัง คุณว่าไหม เพราะความสำเร็จไม่เคยสนใจวิธีการที่คุณจะเดินทางเข้าไปหามัน ไม่สนใจว่าคุณจะยุ่งยากลำบากแค่ไหน จะล้มจะลุกกี่ครั้ง มันไม่สนใจ ไปถึงให้ได้เป็นพอ ไปไม่ถึง หรือพอแล้ว หรือได้แค่นี้ มันก็เรื่องของคุณ นี่แหละ ความสำเร็จ แต่ข่าวดีก็คือวันนี้ผมมีสมการง่ายๆของความสำเร็จ ด้วยการเอาความสำเร็จเป็นตัวตั้ง แล้วลงมือทำแค่นี้แหละครับ สมการง่ายๆของความสำเร็จ แต่หลายคนคงจะแย้งว่าทำอย่างเดียวไม่ได้การันตีถึงความสำเร็จ มันก็ใช่ครับ ถ้าคุณทำแล้วผลลัพธ์ที่ออกมายังไม่สำเร็จ ผมเสนอว่าให้คุณยกกำลังเรื่อยๆเข้าไปทำต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ทำยกกำลังเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆ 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 จนกว่าจะสำเร็จ